สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฐาบ้านพอเพียงนครปฐมนะครับ วันนี้นะเราอยู่กันที่โครงการบ้านพอเพียงนครปฐมยี่สิบเก้า นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้พามาอัปเดตแปลงนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โซน A นะครับ เป็นแปลงโซน A ทั้งหมดเลยนะครับ ริมนี้นะมีทั้งหมด แปด แปลงครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูทีละแปลงเลยละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นโซน A นะครับ ด้านในเนี่ยนะครับ ถนนเนี่ยกว้าง สี่ เมตรนะครับทุกคน แปลง เอ หนึ่ง นะครับ เข้าซอยนี้ไปนะครับ อยู่ซ้ายมือฝั่งโน้นนะ พอดียังไม่ได้ปูหญ้า ผมเลยยังไม่พาไปดู เดี๋ยวมาดูแปลง เอ สอง กันเลยนะครับทุกคน พื้นที่นะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า ตารางวานะครับ ที่นี่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ลงต้นไม้นะครับ มีหินวางจัดสวนให้ แล้วก็มีปูหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ทุกคน นี่เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในนะครับ อันนี้ก็คือจัดไว้ให้สวยงามเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สวยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงมุมนะครับ นี่คือพื้นที่ด้านในนะครับ สองร้อยกว่าตารางวานะครับ ทุกคน สวยงามนะครับ แปลงนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า ตารางวานะครับ นี่นะฮะ มาก็มีต้นไม้ใหญ่ลงให้เรียบร้อยนะครับ สวยนะครับ นี่นะฮะ ก็รั้วที่ให้นะครับ จะเป็นรั้วคาร์บอยนะครับ อยู่ในโครงการเลยนะครับ มาเดี๋ยวพามาดูนะครับ ทุกแปลงนะครับของโซน A นะครับ จะมีบ่อน้ำให้ทุกแปลงเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ มีไว้ให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าแต่ละแปลงเนี่ยรูปทรงจะแตกต่างกันออกไปนะครับ บรรยากาศภายในแปลงนะครับ สวยนะครับทุกคนเนี่ยคิดง่ายๆเลย บ้านพักเกษียณหรือบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ หรือมาทำเป็นบ้านสวนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้จะมีที่ปลูกบ้านให้เนื้อที่ตรงนี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ปลูกบ้านมุมนี้คือสวยเลยนะครับโรงจอดรถอยู่โน่นนะครับ ด้านหลังนี่โอ้โหเป็นสนามเล่นฝั่งโน้น ฝั่งนี้ปลูกพงปลูกผักได้หมดเลยนะครับ แปลงนี้นะครับจะเป็นแปลง เอ สาม นะครับทุกคน เนื้อที่นะครับ สองร้อยห้าสิบแปด ตารางวานะครับ แต่ละแปลงเนี่ยการวางมุมตำแหน่งของต้นไม้อะไรเงี้ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทุกคนเนี่ยครับปูหญ้าให้สวยงามนะครับ นี่เข้ามาอย่างแปลงนี้นะมีหินวางไว้ให้นะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ต้นไม้ลงไว้ให้นะครับ เป็นไม้ล้อมนะครับ ที่มาถึงก็โตเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับทุกคน จะมีเป็นบ่อไว้ให้ขุดบ่อขุดสระไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เฮียอาเนี่ยลงต้นไม้ไว้ให้นะครับเพิ่มความร่มรื่นไว้ให้นะครับไม่ต้องมาลงเพิ่มแล้วนะครับ นี่เลยแล้วก็มีหินวางไว้ให้อะไรเงี้ยเผื่อมานั่งเล่นได้นะครับตอนเย็นๆหรืออะไรอย่างงี้นะครับนี่สวยนะครับ มุมนี้นะครับมีต้นไม้ลงไว้ให้สี่ต้นนะครับสวยๆเลยครับแน่นๆเลยนะ ผมว่าเอากระต๊อบมาวางไว้หน่อยนึงปลูกบ้านนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่ ทำสวนพงสวนผักหน่อยนะพอได้อยู่เลยนะ สะดวกสบายนะครับสำหรับแปลงนี้นะแปลง เอ สาม นะครับเนื้อที่นะครับสองร้อยห้าสิบแปดตารางวานะต้องดูโพยครับทุกคน <laughs> มันหลายแปลงจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะ แปลงโซน A นะครับยาวไปตลอดแนวเนี่ยคือ ติดถนนทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ เนี่ย เอ สอง เอ สาม นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู เอ สี่ กันนะครับทุกคน เนื้อที่นะครับของแปลงนี้นะฮะสองร้อยสิบสามตารางวานะครับ นี่เลยนะฮะสวยนะครับทุกคน กำลังน่ารักนะครับมาเดี๋ยวเข้ามาดูภายในแปลงกันเลยดีกว่านะครับเหมือนกันครับทุกคน มีปูหญ้าให้เรียบร้อยลงต้นไม้ไว้ให้สวยงามเลยนะครับแปลงนี้ แล้วก็จัดหินไว้ให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนกันนะครับ ปูหญ้าไว้ให้สวยเลยนะครับ แปลงนี้ก็สวยนะ เนื้อที่สองร้อยกว่าตารางวานะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะมีเป็นสระน้ำไว้ให้แล้วนะครับมีหินวางไว้ให้นะครับสังเกตดีๆนะครับเผื่อมานั่งเล่นได้นะครับ นี่เฮ้ย บ่อนี้เป็นรูปหัวใจเลยนะครับทุกคน น่ารักดีนะฮะ นี่แหละครับ แปลง เอ สี่ นะครับ แปลงนี้ก็น่ารักดีครับไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดีเลย คือโซนเนี้ยผมว่าเนื้อที่ไม่ได้เยอะมากนะครับปลูกบ้านเนี่ยสักห้าสิบใช่ไหมมันสองร้อยกว่าวาใช่ไหมมันก็เหลืออีกร้อยกว่าตารางวานะครับพื้นที่จอดรถพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็พื้นที่เอาไว้เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลูกผัก หรือจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้นะ ทำระเบียงยื่นไปในน้ำสักหน่อยนึงเลี้ยงปลาหน่อยนึงไว้ให้อาหารปลาตอนเย็นผมว่ามัน ชิลอะ <laughs> สวยครับแปลงนี้สำหรับแปลงนี้นะครับ เอ สี่ นะครับสองร้อยสิบสามตารางวานะครับทุกคน แปลงต่อไปนะครับจะเป็นแปลง เอ ห้า นะครับ เอ ห้า เนื้อที่สองร้อยแปดตารางวานะครับ เฮียจะลงหินคลุกไว้ให้นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ปูหญ้านะครับแล้วก็มีต้นไม้มีหินนะครับวางประดับไว้ให้แล้วนะครับ สวยนะ แล้วก็แต่ละแปลงเนี่ยต้นไม้จะให้ไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ให้ตามที่เห็นเลยนะครับ อย่างต้นนี้โอ้โหมาต้นใหญ่มากครับทุกคน ไปเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ เข้ามาคือปูหญ้าเต็มทุกแปลงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นบ่อน้ำไว้ให้นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศดีนะครับทุกคน สวยนะแปลงนี้ผมว่าน่ารักเลย เนื้อที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ครึ่งไร่นะครับแปลงนี้นะครึ่งไร่นิดๆนะครับ เป็นไงครับสำหรับแปลง เอ ห้า นะครับบนเนื้อที่สองร้อยแปดตารางวานะครับถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังดีเลยนะครับแปลงนี้ก็สวยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเหลืออีกสามแปลงทุกคนเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ เอ หก เนี่ยเนื้อที่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับแปลงนี้ก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ เข้ามาด้านหน้าก็เหมือนเดิมครับมีหินคลุกลงไว้ให้ปูหญ้านะครับมีต้นไม้รับด้านหน้าในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นแล้วครับทุกคน เรียงไว้อย่างนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะฮะ คือเดี๋ยวพอเขาติดพุ่มนะครับสมบูรณ์เต็มที่นี่บังร่มให้เราได้แบบสบายๆเลยนะครับ นี่เลยนะแล้วก็มีเรียงหินไว้ให้นะครับจัดหินไว้ให้นะครับ ต้นไม้ก็มาก็ใหญ่เลยนะครับแบบนี้เลย โอ้นี่พื้นที่สร้างบ้านนี้เหลือๆเลยนะครับเข้ามาภายในแปลงนะครับด้านหลังก็มีต้นไม้ลงไว้ให้อีก สี่ต้นนะครับแล้วก็มีต้นมะพร้าวอยู่ข้างหลังด้วยนะทุกคนมีให้ทุกแปลงนะครับสังเกตดีๆนะ แปลงละสองต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมฝั่งโน้นก็มีนะฝั่งนี้ก็มีนะครับ แปลงนี้ก็มีต้นไม้อยู่ด้านหลังอีกสี่ต้นนะครับมะพร้าวอีกสองนะครับแอบเห็นมะม่วงด้วยนะครับ มีมะม่วงลงให้ด้วยนะครับนี่ มีมะม่วงครับนี่ก็มีมะม่วงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับทุกคนมีสระน้ำนะครับให้นะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่ไม่ใหญ่มากนะครับทุกคนกำลังน่ารักเลยนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ค่อนข้างจะสวยนะในความรู้สึกผมนะ มันมันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันจริงๆครับแต่ว่าผมว่าแปลงเนี้ย มันมีอะไรไม่เหมือนแปลงอื่นดีเออ ชอบตรงมุมเนี้ยจะมีต้นไม้ที่ลงไว้ปักเอียงๆมาหน่อยนะครับแล้วก็มีหินตั้งไว้ผมว่าสวยดีนะครับ อาจจะมีแบบเอ้ยกระตรงกระต๊อบมาวางไว้ใช่ไหมตรงเนี้ย นะครับตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับเดินปุ๊บตรงนี้เป็นตัวบ้านอันนี้มุมมองนะที่คิดนะ จอดรถปุ๊บเดินขึ้นทางนี้หรือว่าเดินเข้าทางนี้ก็ได้นะสวยดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่สวยนะครับทุกคนต่อไปเราไปดู เอ เจ็ด กันครับแปลงนี้บอกเลยว่าสวยเหมือนกันครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับแปลงนี้นะเป็นแปลง เอ เจ็ด นะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะครับทุกคนอันนี้จะเป็นด้านหน้าแปลงเลยนะครับ นี่เข้ามาก็เหมือนเดิมครับทุกคนมีหินคลุกลงไว้ให้นะครับแล้วก็ปูหญ้าเต็มพื้นที่นะครับมีต้นไม้ลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดนะครับต้นไม้ที่ลงไว้เป็นไม้ล้อมทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วก็มีหินวางไว้ให้นะครับตกแต่งไว้ให้นะครับสวยงามนะครับ นี่เลยฝั่งนี้ก็สวยนะนะครับ อันนี้วางหินไว้ให้เนี่ยมีเป็นแผ่นแบนๆนี้เอาไว้นงไว้นั่งได้นะครับวางกระถางต้นไม้ปลูกได้นะครับทุกคน ต้นไม้ก็ลงไว้ให้ต้นโตๆเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับ เอ เจ็ด นะครับทุกคนเนื้อที่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะครับ สวยนะครับแปลงนี้นะครับไม่ใหญ่มากกำลังน่ารักนะครับแล้วก็มี สระน้ำไว้ให้นะครับหรือว่าบ่อน้ำของเรานั่นเองครับนี่ มีไว้ให้เลยนะครับทุกแปลงนะครับมีทั้งหมดครับแล้วก็โซนด้านหลังนะครับมีมะพร้าวลงไว้ให้สองต้นครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็มีมะม่วงนะครับ นี่ลงมะม่วงไว้ให้ด้วยนะครับ อีกสองต้นนะจ๊ะ นี่นะครับ สวยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ แปลงนี้นะเป็นแปลง เอ เจ็ด นะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะครับ ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ สวยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นไงครับทุกคนถ้าชอบนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบสนใจนะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะครับนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า แปด นะครับเบอร์ผมเองครับฐาครับแล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้นะโครงการของเรานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับเพียงสิบห้านาทีเองนะครับแล้วก็เดินทางจากโครงการเนี่ยไปเซ็นทรัลนครปฐมไม่เกินยี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโซน A แปลงสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นแปลง เอ แปด นะครับทุกคน เนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ แปลงนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ นี่เลยแปลงนี้นะครับ เอ แปด นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะเหมือนเดิมครับด้านหน้าลงหินคลุกไว้ให้เรียบร้อยนะครับต้นไม้ใหญ่ๆเราลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ พี่ๆไม่ต้องมาเติมต้นไม้หมดอีกเป็นแสนนะครับที่นี่ทำไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยดีกว่านะครับ เอ แปด นะครับทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดตารางวานะครับแปลงนี้นะ สวยงามครับผม ปูหญ้าให้ครบหมดแล้วนะครับแล้วก็ มีสระน้ำเล็กๆไว้ให้อีกหนึ่งสระนะครับ แต่ละแปลงนะครับรูปแบบสระจะไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการวางแบบและการดีไซน์นะเฮียอาจจัดการให้หมดแล้วพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับสวยทุกแปลงครับ นี่อย่างแปลงนี้นะครับเข้ามานี่ สวยเลยนะมะพร้าวเนี่ย เขาจะอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งตรงโน้นต้นหนึ่งนะครับนี่มีสระน้ำเล็กๆอยู่ข้างหลังนะครับ นี่นะ สวยนะครับแปลงนี้ก็น่ารักนะ เนื้อที่ไม่เยอะมากนะครับกำลังดีเลยนะครับวันนี้พามาเยี่ยมชมโครงการบ้านพอเพียงนครปฐมยี่สิบเก้านะครับเป็นโครงการใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับพี่ๆถ้าเกิดพี่ๆสนใจนะครับอยากเข้ามาดูสถานที่จริงอยากเข้ามาดูโครงการจริงนะครับ นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับโทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า แปด นะครับผมฐานะครับพี่ยินดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ